Hi everyone, welcome to our English Literacy course, Module three, Reading and Interpreting. In this lesson, we're going to learn about context clues. สวัสดีค่ะบัณฑิตทุกคน ในวิดีโอนี้นะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ใน Module three กลุ่ม Reading นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ context clues ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวอาจารย์จะไปอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในวิดีโอ ในคอร์สนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันสามอาจารย์สามท่านนะคะ จะมีอาจารย์วันวิสา อาจารย์เฟื่องฟ้า และอาจารย์ปริดาค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ปริดาค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เคยไหมคะบัณฑิตทุกคนเวลาอ่านหนังสือ เราเคยไปเจอคำใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม ภาษาไทยก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เปิดหนังสืออ่านมาอาจจะมีการเจอคำที่เราไม่คุ้นชิน หรือคำใหม่ๆที่เราเจอจากการอ่านนี่แหละค่ะ เช่นกันค่ะ เวลาเราเรียนภาษาที่สองนะคะ ในที่นี้คือภาษาอังกฤษ แล้วก็อาจจะมีการพบนะคะ เจอคำศัพท์ที่แปลกใหม่ และเราไม่แน่ใจว่ามีความหมายว่าอย่างไร จากการเรียนในวันนี้นะคะ จะสามารถช่วยนะคะ ให้บัณฑิตนะคะ ในการหาความหมายคำศัพท์เหล่านั้น จากประโยคหรือสิ่งที่ผู้เขียนได้ให้ไว้ในข้อความนั้นๆค่ะ เพื่อสื่อถึงความหมายของคำใหม่ คำแปลกใหม่ที่ได้อ่านและพบเจอนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่า context clues ค่ะ ในกรณีการใช้ context clue นะคะ จะช่วยค่ะในส่วนของเรื่องการหาความหมาย ในกรณีที่เราไม่มีพจนานุกรมติดมือ หรืออยู่ในบริเวณที่ไม่สามารถเข้าถึงพจนานุกรมได้นะคะ เป็นการตีความหมายจากข้อความค่ะ หรือประโยคนะคะ อยู่รอบด้านตัวคำนั้นๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะค่ะ ในส่วนของ context clues นะคะ อาจารย์ก็จะมีวิธีการนะคะ ให้บัณฑิตทุกคน เวลาเมื่อไปเจอนะคะ คำใหม่ๆ เวลาเราอ่านแล้วเราเจอคำใหม่ๆ เราสามารถที่จะไปเดาจากคำที่เขามีใบ้ให้ในตัวข้อความนี้อย่างไรได้บ้างนะคะ อาจารย์จะมีด้วยกันนะคะ สี่วิธีการค่ะ สี่วิธีการที่จะมาดูในเรื่องของคำใบ้ที่มีให้จากผู้เขียนจากข้อความนะคะ มีดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ definition description อย่างที่สองนะคะ examples อันที่สามค่ะ synonyms อันที่สี่นะคะ antonyms ในส่วนของแต่ละประเภทนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะในส่วนของแบบแรกนะคะ วิธีการดูคำใบ้นะคะ context clues จะมีด้วยกันค่ะ อันแรกนะคะ จะมีสองส่วนนะคะ definition คือคำนิยามนั่นเองค่ะ description คือคำอธิบายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะสามารถหาความหมายหรือตีความหมายนะคะ จากคำใหม่ๆที่เราเจอเนี่ย จากตัวข้อความด้วยวิธีการเหล่านี้ทำอย่างไรนะคะ แบบแรกค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ definition คือการมีคำนิยามให้เลย ในกรณีที่ผู้เขียนนั้นมีการนิยามคำนั้นเลย ว่าหมายถึงอะไรจะเป็นการบอกที่ชัดเจนนะคะ หรือมีการอธิบายนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนั้น ให้มีลักษณะที่กระจ่างมากขึ้นนะคะ โดยคำใบ้นะคะที่เราจะสามารถดูได้เป็น keyword เลยนะคะ ที่สามารถทราบได้ว่า อ๋อ อันนี้คือการบอกแล้วว่าคำนี้เป็นคำนิยาม เป็นตัวความหมายของคำเมื่อสักครู่นี้ หรือเป็นการอธิบายจากสิ่งเมื่อสักครู่นี้ที่เขาพูดถึง หรือคำที่เราไม่คุ้นชินนั่นเองนะคะ สามารถสังเกตได้จากพวก keyword ไม่ว่าจะเป็น verb to be is am are ก็จะมีนะคะให้ให้นักเรียนทุกคนบัณฑิตทุกคนสังเกตดูนะคะ มันจะมีการมีคำที่เราไม่คุ้นชิน ตามด้วย verb to be เพื่ออธิบายนะคะ สิ่งเหล่านั้นข้อความที่ตามหลังประโยคนะคะ ก็จะเป็นตัวคำนิยามคำอธิบายจากคำที่เราไม่แน่แน่ใจในในส่วนนี้นะคะ จะเป็นตัวบอกใบ้ ในส่วนคำที่มันเป็น clue words หรือ keyword ต่างๆนะคะ ในการสังเกตก็จะมีเพิ่มเติมค่ะ บางตัวตรงตัวเลยนะคะ จะมีคำว่า defines meaning also known as refers to called อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จะมีเป็นคำที่บอกตรงๆเลยค่ะว่า สิ่งนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร สิ่งนี้คืออะไร มีคำนิยามว่าอะไร หมายถึงอะไร จะมี keyword พวกนี้ค่ะ ที่เขาเอาไว้อธิบายคำศัพท์เฉพาะบางส่วนนะคะ แล้วก็จะมีตัวบอกใบ้ให้เราอยู่ด้านหลังค่ะ เราสามารถสังเกตได้จาก keyword เหล่านี้ค่ะ หรือนะคะในกรณีที่ไม่มีแบบนี้นะคะ เราสามารถสังเกตจากตัวสัญลักษณ์ค่ะ punctuations สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่มีให้ในตัวข้อความ เช่นบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เครื่องหมายทับหรือว่า slash นะคะ ซึ่งคำที่เราเจอแปลกใหม่นั้น อาจจะมีความหมายเช่นเดียวกันกับอีกคำหนึ่งที่เขามีเครื่องหมายขีดทับ แล้วก็ตามด้วยคำนั้น ซึ่งเราสามารถเดาความจากคำใบ้ตรงนี้ได้ค่ะ หรือนะคะจะเป็น semicolon เป็นการอธิบายเพิ่มเติม โดยไม่ได้ใช้คำว่า defines meaning also known as อาจจะใช้ในส่วนของ semicolon ในการคั่นเอาไว้ แล้วข้างหลังก็จะเป็นตัวข้อความอธิบายคำใหม่นั้นนะคะ หรือบางกรณีนะคะจะมีการใช้นี่เลยค่ะ วงเล็บค่ะ parenthesis parentheses ขออภัยค่ะ กับ brackets นั่นเองนะคะ ในส่วนของเครื่องหมายนะคะ สัญลักษณ์ในการบอกใบ้นะคะ อาจารย์ก็จะมีให้ให้บัณฑิตทุกคนนะคะ สังเกตดังนี้แหละค่ะกับอีกอันนึงนะคะที่พบบ่อยมากเลยค่ะในการเขียนข้อความนะคะ ที่จะพูดถึงความหมายการอธิบายเพิ่ม ก็คือตัว hyphen หรือตัว dash นั่นเองนะคะ คนไทยเราจะเรียกว่าตัวขีดนั่นเองค่ะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดเราไปเจอคำใหม่ ลักษณะและวิธีการเทคนิคแบบแรกที่อาจารย์ได้แนะนำไป คือการหาคำนิยามกับหาคำอธิบายนั้น เราสามารถที่จะไปดูสังเกตในตัวข้อความได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อาจารย์ก็จะมีข้อความมาให้นะคะ นี่เลยค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองอ่านไปด้วยกันนะคะ แล้วลองเดาดูซิคำที่อาจารย์สงสัยเนี่ยคือคำนี้เลยค่ะคำว่า temple เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่านกันก่อนสักนิดนึง Thailand is famous for its temples. One of the most well-known temple is Wat Chong Long. The Grand Pagoda is decorated with wall paintings depicting the Buddha's life story and features various Buddha images. ในกรณีที่อาจารย์อ่านออกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ แต่บางคนถ้าเกิดไปเจออาจจะขีดเส้นใต้นะคะ แล้วสงสัยคำนี้หมายความว่าไง แต่พออาจารย์อ่านออกเสียงปุ๊บหลายคนอาจจะอ๋อกัน มีการบอกใบ้ไปสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาย้อนกันดูค่ะ ในกรณีที่อาจารย์สงสัยคำนี้ค่ะคำขีดสีฟ้านี่ค่ะ temple เราสามารถสังเกตได้ว่ามันมีตัวบอกใบ้เลยค่ะ ว่า is วัดช่องลม หรือก็คือนะคะ temple กับวัดเนี่ยมีความหมายเดียวกัน แล้วยังมีการบอกใบ้ได้อีก ถ้าเกิดเราสงสัยเพิ่มเติม pagoda คืออะไร ในกรณีนี้ก็จะมีการอธิบายไว้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราก็สามารถสรุปได้ว่า temple ก็คืออันความหมายกันเดียวกันกับ pagoda หรือว่าวัดนั่นเองนะคะ จะมีให้ในส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราสงสัยเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถไปดูต่อกันได้ค่ะ คราวนี้อาจารย์จะพยายามไม่อ่านนะคะ <laughs> ลองให้บัณฑิตทุกคนลองดูก่อน ในส่วนของข้อความนี้ค่ะ ในกรณีที่อาจารย์ไปเจอใน magazine หรือในโปสเตอร์นะคะ เจอคำใหม่ๆค่ะ บางคนอาจจะเห็นนี่เลยค่ะ แวบแรกคำแรก อะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดอ่านออกเสียงปุ๊บ หลายคนอาจจะอ๋อเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราต้องไปดูเลยค่ะ ในตัว passage หรือในตัวข้อความนะคะ เขาจะมีการอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคำศัพท์เหล่านี้ตรงนี้อาจจะเล็กเกินไปนะคะ อาจารย์ก็จะมีขยายให้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ในส่วนของตัวข้อความนี้นะคะ อาจารย์ได้ขยายมาให้ หน้าตาเป็นแบบนี้ บัณฑิตทุกคนก็อาจจะสังเกตเห็นได้ว่า ในกรณีของตัวคำคำศัพท์นั้นเขาก็มีการอธิบายมาอย่างนี้เลยค่ะ คือคำนี้เลยค่ะ ตัวขีดสีฟ้าอาจารย์ขออนุญาตอ่านนะคะ Goldilocks Goldilocks ตัวสังเกตนะคะ หรือตัวบอกใบ้นะคะ clue words หรือ clue symbols ก็จะมีสัญลักษณ์แบบที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะคะ ก็จะมีอยู่ในรูปหมาย quotation marks ก็ได้ แต่นี่เลยค่ะ ตัว keyword สำคัญคือ is บอกนั่นเองค่ะว่ามันคืออะไร มันหมายถึงอะไร นั่นเองนะคะ หลายคนที่ไม่คุ้นชินนะคะ Goldilocks is a tale of a picky little girl. A tale เป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนิทานนะอ่ะนิทานนั่นเอง นิทานเกี่ยวกับเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนจุกจิกค่ะ จุกจิกในลักษณะอย่างไรก็จะมีให้อ่านรายละเอียดในข้อความค่ะ ผู้เขียนเขาก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ ให้กับผู้อ่าน ถ้าเกิดเราใช้วิธีการนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะสรุปแล้วก็หาความหมายของคำศัพท์ที่เราเจอใหม่ๆได้ง่ายนิดเดียวค่ะ จากวิธีการแรกนี้นะคะ คือ definitions and description นะคะ อยากจะให้บัณฑิตทุกคนนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะมีความหมายที่เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจนะคะ เราสามารถที่จะไปค้นเพิ่มได้นะคะ เปิดดูค่ะ picky eater picky little girl เป็นคนจุกจิกอย่างไร เขาก็จะมีอธิบายค่ะ ว่าเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ picky ยังไง เป็นคนจุกจิกอย่างไร เขาก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมให้ในตัวข้อความ อยากจะให้บัณฑิตทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ ในส่วนแบบที่สองค่ะ คือตัวอย่าง examples นะคะ ในส่วนของตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ ว่าจะมีดูบอกใบ้คำที่ผู้เขียนได้มีไว้ให้อย่างไรกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะในส่วนของ examples นะคะ ก็คือบอกตรงๆเลยว่าผู้เขียนเนี่ยจะมีการยกตัวอย่างให้ให้กับผู้อ่านนะคะ โดยเราสามารถที่จะสังเกต keyword นะคะ หรือว่า word clues ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือตรงตัวเลยนะคะ for example such as for instance likewise similar to ลักษณะคำเหล่านี้นะคะ ก็มีให้ค่ะ มีเพิ่มเติมมาให้อีกค่ะ to illustrate to to specify specifically อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ อาจารย์ก็ได้มีไว้ให้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อาจารย์ก็ไปเอามาจากนี้เลยค่ะ แมกกาซีนนะคะ ยอดนิยมเลยค่ะ The Lonely Planet Thailand อาจารย์ก็จะมีให้นะคะคำศัพท์นะคะ หลายคนค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามนะคะ หากเป็นภาษาที่คนเราอ่านแล้วเจอเจอคำที่แปลกใหม่ เราก็จะสงสัยเป็นธรรมดานะคะ อย่างตัวข้อความนี้ค่ะ อาจารย์ก็จะมีขยายให้นะคะ บางคนอ่านไปปุ๊บ อาจจะเห็นเลยตรงหัวข้อแรก M I E N คืออะไร M I E N นี้นะคะ เขาก็จะได้มีอธิบายเพิ่มเติมให้ในตัวข้อความที่อยู่ด้านล่างค่ะ ในส่วนของข้อความนะคะที่อยู่ด้านล่างนี้ก็จะมีการอธิบายค่ะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะ ถ้าเกิดคนไหนไม่ทราบ M I E N คืออะไร เปิดหาดูในพจนานุกรมไม่เจอหรือตรงนั้นเราไม่มีพจนานุกรม อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะคะ ในตัวข้อความที่ผู้เขียนได้เขียนไว้ ก็จะมีการพูดถึงค่ะ กล่าวถึงอธิบายเพิ่มเติมให้ มีการยกตัวอย่างให้ในข้อความค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้อ่านสามารถตีความหมายได้ หรือเดาความหมายได้นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเปิดดูนะคะ ตัวคำศัพท์เห็นไหมคะ ก็จะมีการอธิบายค่ะ เราก็สงสัยคำเมื่อสักครู่นึง เมื่อสักครู่นี้นะคะว่า M I E N คืออะไร อาจารย์ก็จะอธิบายให้นะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรเห็นไหมคะ ก็จะมีให้เขาจะพูดถึงผู้คน แล้วถ้าเราเกิดอ๋อเรารู้แล้ว บางคนอ่านไป อ่าจะรู้แล้วคำนี้อะไร แต่ที่เราสงสัยคือนี้เลยค่ะคำว่า crafts crafts คืออะไร C R A F T S ในส่วนนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างค่ะ ว่าเขาพูดถึงอะไรในส่วนของเรื่องการประดิษฐ์นั่นเองนะคะ เป็นเกี่ยวกับอะไรเขาก็จะมีการยกตัวอย่างค่ะคำว่า embroidery and silver smithing ซึ่งหลายคนอาจจะอาจารย์คะ หนูสงสัยเพิ่มเติมคำว่า craft หนูอาจจะทราบแล้วก็ได้ แต่หนูอาจจะสงสัยเพิ่มเติมในส่วนของคำว่า embroidery กับ silver smithing ในตัวข้อความนี้ค่ะ ก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมเช่นกันค่ะ เราไปดูกันนะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะคะ เขาก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมให้ค่ะในส่วน embroidery ตรงนี้ก็มี embroidered ก็จะมีให้นะคะ ก็จะเป็น keyword เลยค่ะ เราก็สังเกตได้ว่าก็จะมีต่อบอกเห็นไหมคะว่าเป็นตัวอย่างให้ดังต่อไปนี้ แล้วก็สามารถที่จะตีความหมายได้นะคะ ว่ามันจะเป็นการปัก การถัก เกี่ยวกับการทำเสื้อผ้านั่นเอง ในส่วนของเรื่อง synonyms synonyms นะคะ หรือว่าคำไวยพจน์ บางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าคำไวยพจน์นี้หมายถึงอะไร คำไวยพจน์นะคะ คือคำที่มีความหมายคล้ายๆกันค่ะ มีคำที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ หรือความหมายเดียวกัน หรือความหมายใกล้ๆกันก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ synonyms ค่ะ ก็จะเป็นคำที่ใช้ในลักษณะเดียวกันนะคะ กับคำที่เราไม่รู้จักเป็นคำใหม่คำใหม่ที่บังเอิญมีคำที่คล้ายๆกันใช้ในลักษณะเดียวกัน อยู่ในรูปแบบประโยคเดียวกันนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ อยากจะให้สังเกตดูให้บัณฑิตทุกคนลองนึกนะคะ ตัวอย่างคำ เช่นคำว่า good นอกจากใช้คำว่า good เนี่ยที่หมายถึงว่าดี เราสามารถใช้คำอื่นแทนคำว่า good ได้บ้าง ก็มีคำว่า fine มีคำว่า adequate ลองนึกดูนะคะ ในส่วนนี้ก็ตัวอย่างเช่นเพิ่มเติมคำว่า big ก็มีคำที่เราสามารถใช้แทนคำว่า big ได้ พวกนี้ค่ะเราจะเรียกว่า synonym นะคะ huge gigantic อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ในส่วนของ word clues หรือตัวบอกใบ้นะคะ ว่าคำคำเหล่านี้เป็น synonym หรือเป็นคำไวยพจน์ หรือเป็นคำที่มีความหมายคล้ายกับคำแปลกใหม่ที่เราเจอนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ the same as, likewise, like, especially, or in that, similarly อย่างนี้เป็นต้นนะคะ in other words, that is, and as อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในตัวอย่างข้อความว่าเราสามารถที่จะเดาความหมายจากคำที่เราไปเจอใหม่ด้วย keyword เหล่านี้นะคะว่าเป็นลักษณะของคำคล้ายนะคะ หรือคำไวยพจน์ synonyms นั่นเองค่ะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะในส่วนของ synonyms นะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ อาจารย์ก็จะมีข้อความให้นะคะ ถ้าเกิดเราไปเจอนะคะคำในตัวข้อความนะคะ แล้วเราสงสัยคำว่า C O N T R Y S I D E นะคะ เราจะสามารถสังเกตได้ว่า จะมีตัว keyword clues ที่บอกใบ้ให้นะคะในส่วนตรงนี้ค่ะ or นั่นเอง ซึ่งเราสามารถสังเกตและว่าสองคำนี้ใช้แทนกันได้ หรือมีลักษณะความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะ ใช้แทนกันได้ แล้วก็สามารถที่จะตีความหมายได้นะคะว่า countryside ก็สามารถพูดถึงเขาพูดถึงนะคะ small town หรือก็คือบริเวณนะคะเขตชนบทนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างค่ะ ที่จะพบเจอก็มีเยอะนะคะในส่วนนี้ ก็อยากจะให้บัณฑิตทุกคนลองอ่านดูนะคะ อันนี้อาจารย์ขยายมาให้เผื่อใครมองไม่เห็นนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ ข้อความที่มีมาให้ เกิดเราสงสัยคำนี้เลยค่ะ นี่อาจารย์ก็จะขีดไว้ให้นะคะ สีน้ำเงิน เกิดเราสงสัยคำว่า in I N H A B I T E D D W R E L L I N G S นะคะ ในส่วนนี้เราสามารถที่สังเกตได้ว่ามันจะมีkeyword แบบที่อาจารย์ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่จะบอกไปว่าคำนี้ใช้แทนกันหรือใช้ด้วยกันได้ ในส่วนที่ความหมายมีความใกล้เคียงกัน ในส่วนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าคำว่าอาจารย์อ่านให้ฟังนะคะ หลายคนอาจจะอ๋อ inhabited dwellings inhabited dwellings นะคะ จะมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า homes นั่นเองนะคะ ในที่นี้ เพราะว่ามันเติม s นี่ก็เลยอาจารย์ก็เลยขีด many มาด้วยนะคะ many homes ในที่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะพอเดาได้ถ้าเกิดแบบไปเจอคำใหม่ อ๋อ มันมันน่าจะหมายถึงคำเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการใช้คล้ายคลึงกันมีลักษณะความหมายใกล้ๆกันคือคำว่า homes นั่นเองนะคะ ซึ่งหมายถึงที่อยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราก็เหลืออีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะ มีความหมายคล้ายๆกันไปแล้วก็มาดูกันกับความหมายที่ตรงข้ามกันค่ะ หรือว่า antonyms นะคะคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ก็คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ คือในกรณีที่คำตัวคำคำหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมาใช้แทนกันได้ ในลักษณะที่ตรงข้ามกัน อาจารย์ก็อยากจะให้บัณฑิตทุกคนนะคะ นึกถึงค่ะ อย่างคำเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ยกตัวอย่างมีคำว่า good กับ big เอาคำว่า good ก่อนเนาะคำที่หมายถึงว่าดีนั่นเอง มันมีคำอะไรที่เรามาสามารถใช้ แล้วมันตรงข้ามกันอย่างแน่นอนเลย ก็มีคำว่า bad evil awful ถ้าเกิดใครสงใครที่สังเกตนะคะจะสามารถเห็นได้ว่า bad evil awful ใช้แทนกันได้ เพราะมีความหมายเดียวกันเลยคือไม่ดีชั่วร้ายนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะคำเหล่านี้ สามคำนี้ bad evil awful เป็นคำตรงข้าม เป็น antonyms ของคำว่า good นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถไปอ่านนะคะ แล้วไปดู clue words นะคะ หรือ word clue นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีคำบอกเลยว่า อ๋อ ถ้าเกิดมีอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นคำตรงข้ามกับคำที่เราสงสัยนั่นเอง เป็นการบอกใบ้นะคะ ด้วย keyword เหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเราจะพบเจอนะคะ บ่อยๆ ก็จะมีคำว่า but although though yet never different unlike opposite by contrast but some, but others, on the other hand, not, despite, although อาจารย์ให้มาสองซ้ำนะคะ then again, whereas ในส่วนนี้หลายคนอาจจะสังเกตได้นะคะ มันเป็น contrast transition words นั่นเองนะคะ คือเวลาเขียนเนี่ย มันจะมีตัวบอกใบ้ให้อยู่ในตัวคำนะคะ ว่าคำอะไรมันตรงข้าม มันหมายถึงคนละอย่างกับตัวคำที่เราสงสัย ค่ะ อย่างในส่วนของตัวอย่างนะคะ ความหมายตรงข้ามนะคะ ก็จะมีให้ดังต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่นข้อความที่เราไปเจอนะคะ ในส่วนของตัวข้อความนี้นะคะ เราก็จะไปเจอได้ค่ะ มันก็จะมีการบอกนะคะ บอกใบ้ให้นะคะ ในส่วนนี้นะคะคำว่า significance กับ main attractions จะเป็น synonym แต่ว่าถ้าเราสังเกตทั้งข้อกลุ่มข้อความนี้นะคะ ที่พ่วงมาด้วย little artistic significance little ในที่นี้นะคะ ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้นะคะ ซึ่งโดยกลุ่มนะคะ โดยความหมายโดยรวมนะคะ จะหมายถึงว่ามันไม่ใช่ตัวตัวจุดจุดเด่นนั่นเอง หรือว่าไม่ใช่จุดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะ ในที่นี้นะคะ little artistic significance แต่ตัวคำว่า significance กับ main attraction นั้นมีความหมายคล้ายกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปสังเกตเห็นนะคะ มันจะมีคำว่า little artistic significance จะมีคำว่า little ในที่นี้ ซึ่งจะเป็นตัวบนบอกนะคะว่ามันมีความหมายตรงข้ามกันค่ะในส่วนนี้นะคะ โดย keyword จะมีตรงนี้ค่ะ despite ให้นะคะ อย่างที่แจ้งไว้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะสรุปนะคะ ว่าลักษณะวิธีการที่เราจะเดาความหมายได้นะคะ อาจารย์ก็มีแนะนำมาให้นะคะ สี่วิธีการนะคะ อย่างแบบแรกเลยคือ การดูตัวคำนิยามนะคะ หรือตัวคำอธิบายค่ะ หรือแบบที่สองนะคะ คือตัวอย่างนั่นเองนะคะ โดยมันจะมี keyword นะคะ ไม่ว่าจะแต่ละประเภทวิธีการดูนะคะ ก็จะมี keyword อย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไปให้ค่ะ อย่างแบบที่สามค่ะ คือการสังเกตตัวคำไวยพจน์นั่นเอง หรือคำที่มีความหมายใกล้ๆกันนะคะ คล้ายๆกันนะคะ กับแบบที่สี่นะคะ แบบสุดท้ายค่ะ คือการดูคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของการนำไปใช้นะคะ อาจารย์อยากจะให้บัณฑิตทุกคนลองไปฝึกทำดูนะคะ โดยอาจารย์จะมีเกมค่ะ เป็น challenge ให้นะคะ เพื่อการฝึกทบทวนนะคะ ลักษณะของการใช้คำ ซึ่งตัวโค้ดนะคะ อาจารย์จะมีให้ใน EduLearn ของเรานะคะ อยากจะให้บัณฑิตทุกคนลองติดตามดูนะคะ และลองไปเล่นดูนะคะ ยามว่างจะได้ฝึกภาษาไปด้วยนะคะ ในในช่วงเวลาที่อยู่บ้านค่ะ หรือว่าอยู่ที่ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ให้เปิดดูในโค้ดใน EduLearn ของเรานะคะ ในส่วนของการเรียนครั้งนี้นะคะ อาจารย์ได้อธิบายไปนะคะ ในส่วนของการดู context clues ค่ะ ส่วนคนไหนอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ในลิงก์ดังนี้เลยค่ะ ในส่วนวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะในวิดีโอตัวต่อไปค่ะ